สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะ มาตำข้าวโพดกันนะคะ อันนี้พี่สุต้มข้าวโพดไว้ประมาณ2 ฝักค่ะ ตำข้าวโพดกัน ถ้าใครขยันนะคะ อันนี้แกะเป็นเม็ดๆยิ่งสวยมากเลยค่ะ สวยงามมากเลย อร่อยด้วย สวยด้วย แต่ไม่มีเวลาจะใช้หั่นเอาเลยนะคะ เนี่ยถ้าแกะนั่งแกะทีละเม็ดนะ โอ้โห เม็ดมันจะโตๆค่ะ สวย เลือกข้าวโพดที่กลางๆหน่อยนะคะ อย่าให้นิ่มมากค่ะ ข้าวโพด นิ่มมากหั่นออกมาก็จะไม่สวย เพราะว่าเรา ตำข้าวโพดต้องเอาข้าวโพดขนาดกลางค่ะ อย่าแก่มาก โอเคค่ะ ข้าวโพดได้ละ2 ฝัก พี่สุคั้นมะนาวไว้ประมาณ1 ลูกนะคะ อันนี้ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวประมาณ2 เส้นค่ะ ค่ะ เราจะตำถั่วฝักยาวลงไปค่ะ บุบๆอะค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะเพื่อนๆ ก็ มีพริกค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อย พี่สุ จะใช้ประมาณ 5 4 5 6 7 ประมาณ8 เม็ด ค่ะ ตำค่ะ ใส่มาเลยค่ะ อันนี้เราจะลองวัดมะนาวตวงมะนาวดูนะคะ 1 ช้อน 2 ช้อน ประมาณ2 ช้อนครึ่งค่ะ 2 ช้อนครึ่งเราจะใส่ เดี๋ยวนะพี่สุ ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลลงไป ประมาณ1ช้อนนะคะ นะคะเพื่อนๆ1ช้อนครึ่งค่ะ ประมาณ1ช้อนครึ่งพอ ให้มันน้อยกว่ากันหน่อยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวลองชิม อันนี้ขออนุญาตไม่ได้ใช้ช้อนกลางนะ พี่สุทานคนเดียว มันเผ็ดค่ะ ใช้ได้ละค่ะ แซ่บแซ่บ ค่ะ เราก็จะใส่ลงมาเลยค่ะ ค่ะ อันนี้พี่สุจะไม่ได้ใส่ผงปรุงรสเลยนะคะ เพราะว่ารสชาติเขาอร่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่มะเขือเทศลงไป สักลูกหนึ่งค่ะ ค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ แครอทใส่ไปนิดนึงค่ะ ไม่เยอะหรอกค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจัดจานให้ชมนะคะเพื่อนๆ ก็มีปูอัดเจ2แท่ง แล้วก็มีกุ้งอันนี้พี่สุลวกมาแล้วนะคะ กุ้งเจประมาณ3ตัวค่ะ เดี๋ยวจัดจานให้ชมค่ะ ค่ะ ตำข้าวโพดทะเลเจของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ